เฮ้ย วันนี้กลับมากับ Tsuruko จังนะคะ คลิปนี้เราจะมา เรียงลำดับตัวละคร ไม่สิ ต้องเรียกว่าโลในเกมเป็ดนะคะ วันนี้เราจะมาเปิด โลเกมเป็ดกัน เป็นไกด์สำหรับคนที่เล่นใหม่เนาะ แล้วก็ด่านประจำ2ด่านนะ โอเคนะคะ งั้นเรามาเริ่มดูตั้งแต่ โลแรกเราจะอธิบายว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตปรับตัวแป๊บนึงนะคะ โอเค เรามาเริ่มหน้าเกมบทฝึกสอน อันนี้หน้าบทฝึกสอนเนาะ เข้าไปบทสอน เราจะมาดูบทบาท ตัวแรก เราบังไว้เนี่ย เราบังเนี่ยเลยขยับแป๊บนึง ปึ๊บ โอเค บทบาทตัวแรกคือนกโดโด้นะคะ นกโดโด้จัดอยู่เป็นฝ่ายกลางนะคะ ฝ่ายกลางที่ไม่เข้าข้างทั้งห่านและเป็ด นกโดโด้โลบทของเขาก็คือ ทำให้ตัวเองถูกโหวตออกหรือโดนน่าสงสัย เขาจะชนะเมื่อโดนโหวตออกเท่านั้นนะคะ เท่านั้นนะ และเป็นตัวคนเดียวนะ ไม่ยุ่งกับคนอื่น ใช่ เพราะงั้นก็ทำตัวให้น่าสงสัยไว้นะคะทุกคน ไปยืนอยู่ตรงศพอะไรอย่างเงี้ย ต่อไป บทบาทผู้โชคดี ผู้โชคดีจะจัดอยู่ในกลุ่มของห่านนะคะ โลนี้ จัดว่าเป็นโลที่ ยั่วยวนเป็ดมากค่ะ เพราะว่าหลังจากเป็ดฆ่าเสร็จเป็ดเขาจะได้เงินโบนัสเพิ่มเติมเนาะ และโลนี้ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ แค่ถุงเงินมันล่อตาล่อใจ โอเคค่ะ งั้นเป็นโลต่อไปนะคะ ช่างกลห่าน ช่างกลห่านนะคะ ช่างกลจะอยู่ฝั่งห่านนะคะ แล้วก็จะสามารถ มดท่อ พวกท่อต่างๆได้ ใช่ มดได้เหมือนกับฝั่งเป็ดนะคะ เดี๋ยวลองมาพูดกันอีกทีว่าเป็ดบางตัวมันก็มดท่อไม่ได้นะ ช่างเทคนิค ช่างเทคนิคอันนี้ ช่างเทคนิคก็จะสามารถกด หลังจากเกิด sabotage หรือก็คือ กดไอฝั่งเป็ดเขากดไอเนี่ย พวกไฟไหม้หมอกควันปิดประตูต่างๆ หรือปิดไฟไฟดับอะไรอย่างเงี้ย คนที่กดอ่ะจะอยู่ในวงแดงนั้นประมาณนั้น แต่มันไม่ได้อยู่ตรงกลางวงพอดีเป๊ะๆนะ คือแค่ในวงนั้นค่ะ นั่นแหละค่ะ คืออันเนี้ยห่านจะเห็นว่าแถวนั้นอ่ะมีเป็ดอยู่แล้วเป็ดกด แต่ข้อเสียคือว่าถ้าสมมติเป็ดโดนโหวตออกไปแล้ว คนที่ เป็ดที่โดนโหวตออกไปแล้วกลายเป็นวิญญาณเนี่ย สามารถกดได้เหมือนกันค่ะ จุดมันก็จะเกิดตรงวิญญาณ เพราะงั้นก็ หลังจากเป็ดตายไปแล้วตัวหนึ่งก็อาจจะยากหน่อยนิดนึงนะ ถ้าเป็ดไม่ออกนะ ร่างทรงห่าน role นี้เป็น role ที่ต้องตามสืบแบบประชันชิด ก็คือ role นี้สามารถกด ดูวิญญาณที่ตายได้ค่ะ แล้วเริ่มเกมเข้าไปกด0มันก็จะ0/16แต่ถ้ามีคนตายปุ๊บมันก็จะขึ้น1/16ฝั่งนี้และ ช่างกลเอ้ย ร่างทรงนี้จะอยู่ฝั่งห่านนะคะ สามารถดูวิญญาณได้แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก จะดูได้ทุกๆ8 ถึง 10 วินี่แหละ อ่ะ ต่อไป ศาลเตี้ย ศาลเตี้ย พลังที่มากับความรับผิดชอบมันใหญ่ยิ่ง ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนมันไม่ฆ่าคนเนี่ย อันนี้คือแบ็กแมนนะคะ แบ็กแมนนะคะ ศาลเตี้ย สามารถฆ่าคนได้หนึ่งคน ไม่ว่าจะฝั่งห่านหรือเป็ดก็ตาม หรือจะฝั่งกลางก็ตาม โอเค ต่อไปค่ะ แคนนิบ๊อบ แคนนิบ๊อบ อันนี้เป็นฝั่งเป็ดนะคะ เขาสามารถฆ่าและมุดท่อได้ปกติเหมือนเป็ด ความสามารถของเขาคือ กินศพได้หนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละ นักแปลงร่างเป็ด นักแปลงร่างก็คือ เราจะไปใช้เข็มฉีดยาจิ้มก้นคนอื่นนะคะ เพื่อสูบสีของเขามา หลังจากนั้นเราจะสามารถแปลงร่างเขาได้ประมาณ 20 วินะคะ 20 วินะ ใช้ดีๆนะทุกคน ฆ่าเสร็จ แปลงร่างไปฆ่าเสร็จแล้วก็ยืนรับบทแพ้รับบาปให้คนอื่น role นี้เป็นเป็ดที่ไม่สามารถมุดท่อได้นะ ใช่ ต่อไป นายอำเภอห่าน นายอำเภอห่านนะคะ สามารถยิงใครก็ได้ที่เป็นเป็ดหรือฝั่งกลาง แต่ไม่สามารถยิงห่านด้วยกันได้นะ ไม่งั้นตายคู่ ก็คือถ้ายิงผิดก็คือตายคู่นั่นแหละค่ะทุกคน ต่อไป นักปิดปากเป็ด นักปิดปากเป็ด รู้สึก role นี้ก็จะมุดท่อไม่ได้เหมือนกัน หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ เขาสามารถเดินผ่านคนแล้วสามารถกด skill ปิดปากได้ทำให้คนนั้นไม่สามารถ พูดหรือพิมพ์ อะไรได้เลยใน เขาเรียกว่าอะไร ในตอนที่โหวตออกครั้งรอบนั้นนะประมาณนั้นแหละ เนี่ย ไม่สามารถใช้ท่อระบายอากาศหรือท่อน้ำได้เนี่ย เห็นไหม role ต่อไป Canadian Canadian นะคะ เป็น role ที่แบบ เปิดการ์ดเคาน์เตอร์อะไรประมาณนี้นะ แบบ เราตายปุ๊บเปิดการ์ดเคาน์เตอร์เขาก็จะกลายเป็น self report ทันทีอ่ะก็คือฆ่าแล้ว report เองในอัตโนมัติ ภายใน1วินาทีนะคะ role นี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นแล้วก็นะ เพื่อนๆก็หาทางกระซิบบอกคนอื่นให้ได้แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าตายตั้งแต่ตาแรกอ่ะ คนเขาจะไม่รู้ค่ะ ว่าคุณจะเป็น role Canadian อันนี้คือข้อเสียของ role นี้แหละ แต่ถ้าบอกไปตรงๆก็อาจจะโดนยิงทันที ต่อไป คู่รักห่าน คู่รักนรกแตก คู่รักนะคะถ้า อีกคนหนึ่งคู่รักจะเป็น2คนนะคู่รักห่าน อีกคนหนึ่ง ก็จะเป็นชื่อสีชมพูเหมือนกับเรา ถ้าใครได้เป็น เมื่ออีกคนหนึ่งตายเราก็จะตายตามเหมือนห่าน ใช่แล้วก็จะมีกรณีพิเศษก็คือ คู่รักข้ามสายพันธุ์นะคะอีกคนหนึ่งเป็นเป็ดอีกคนหนึ่งเป็นห่านอีกคนหนึ่งทั้งชื่อชมพูและชื่อแดงไง สามารถเป็ดเป็นคู่รักที่ฆ่าคนได้ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าเขาฆ่าเขาอาจจะฆ่าลับหลัง อะไรประมาณนี้นะ ไปต่อไป อีแยงอีแยง <laughs> อีแยงอีแยงสามารถกินศพเพื่อชัยชนะ จำนวนการกินขึ้นอยู่กับ ผู้เล่นในห้องนะคะ ถ้าอีแรงกินศพครบก็ถือว่าชนะไปทันทีเป็นฝ่ายกลางที่เล่นคนเดียวนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นฝ่ายกลางเหมือนกันที่เล่นคนเดียว ถ้าเล่น16คนต้องกิน5ศพถึงจะชนะ โอเคต่อไป มืออาชีพเป็ดโปรนั่นเอง เป็ดโปรที่ไว้ขัดห้องน้ำไม่ใช่เราเล่น เป็ดโปรที่สามารถ ใช้ปืนเก็บเสียงยิงคนแล้วทุกคนจะไม่เห็นศพค่ะ ใช่ ก็คือฆ่าแล้วศพหายนั่นเองแต่ศพมันยังอยู่ตรงนั้นแหละ แค่ต้องให้คนอื่นเดินมาเหยียบ คนอื่นไม่สามารถกด report ได้ต้องเดินมาเหยียบเท่านั้นค่ะใช่เดินมาเหยียบปุ๊บมันจะ report auto ซึ่งเราก็คนฆ่าก็ไม่สามารถกด report เองได้เหมือนกันนะ ต่อไป อันนี้ฝ่ายเป็ดนะ สายลับเป็ดเป็ดสายลับเป็ดเป็ด สายลับเป็ดเป็ด ความสามารถคือ ใน turn นั้นใน turn การโหวตนั้นๆเรากดโหวตใครคนใดคนหนึ่งเราจะสามารถเห็น role เขาได้ค่ะ เขาจะมี role แปะอยู่บนหัว ว่าเขาเป็น role อะไรแล้วเราก็สามารถฆ่าได้ เพราะว่า สายลับเป็ดเนี่ยเป็นคนที่เอาไว้ฆ่า นักเลียนแบบเดี๋ยวก็จะมาอธิบายอีกทีนะคะ นี่นักเลียนแบบห่านอันนี้ทุกคนจะงงๆนะอันนี้คือห่านนะคะเป็นฝ่ายห่านที่เราบอกเมื่อกี้แต่เป็ดอะจะเห็นคนคนนี้เป็นชื่อสีแดงคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน นั่นเลยค่ะ ซึ่งรอบไหนที่จำกัดเป็ดไว้3ตัวแล้วมันขึ้นชื่อสีแดง4คน นั่นแหละให้คิดไว้เลยว่ามีนักเลียนแบบค่ะ ซึ่งนักเลียนแบบเนี่ยจะทำฆ่าคนไม่ได้ก็แค่ปลอมเป็นเป็ดปลอมเป็นเป็ดเฉยๆ ต้องให้เป็ดสายลับอ่ะเป็นคนจัดการค่ะถ้าโชคดีรอบนั้นมีเป็ดสายลับนะ ถ้าเป็ดสายลับจัดการก็จะสบายค่ะว่าเพราะว่าเราจะรู้ว่าคนเป็ดสายลับสามารถโหวตกันเองได้ เราก็จะรู้ว่าเขาเป็นโลอะไรเป็นนักเลียนแบบใช่ไหมหรือว่าเป็นเป็ดเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะต่อไป นักสืบห่าน นักสืบห่าน สามารถใช้ตรวจสอบ คนร้ายได้หนึ่งครั้ง ตรวจสอบใครก็ได้อะนั่นแหละ ที่เราสงสัยว่าเป็นคนฆ่าในตานั้นๆ นั่นแหละค่ะ ก็คือแบบ พอกดไปเสร็จใช่ไหมมันจะมีขึ้นรูปเป็ดรูปห่าน แล้วก็มีวงแหวนก็คือคนดีค่ะ แต่ถ้าขึ้นเป็นรูปเป็ดสีแดง ใช่ นั่นคือคนที่เพิ่งฆ่าไปอ่ะ สมมติเรายังไม่ฆ่าคนเขามากดใส่ เราก็จะขึ้นเป็นหัวขาวๆ เขาเห็นใช่ไหมนักสืบเห็นอย่างคนเดียว สมมติเราไปฆ่าคนมาแล้วนักสืบมากดใส่เรา มันก็จะขึ้นเป็นหัวแดงๆ นั่นแหละค่ะ คือเราไปฆ่าคนมา ได้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบ ก็คือหนึ่งรอบ ใช้ไปแล้ว แล้วก็กด report หรือกดปุ่มหรือสั่นกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ re ใหม่ สามารถใช้ได้ใน turn ต่อไปได้ นกพิราบ นกพิราบอันนี้ก็เป็นสายกลางนะคะ คือต้อง กดจามไปเรื่อยๆค่ะ มันมี skill เดียวไม่ใช่ skill ฆ่าคนนะคะ เหมือนการแพร่เชื้อโรคนะคะ นกพิราบไข้หวัดนกนั่นแหละ ใช่ มันคือการแพร่ไข้หวัดนกให้ทุกคน เมื่อแพร่ครบเขาจะชนะค่ะ เงื่อนไขการชนะคืออย่างเดียวนั่นแหละ แต่ถ้าสมมติโดนสั่นกระดิ่ง หรือว่าโดนมีคนฆ่าแล้วกด report ต้องเริ่มแพร่ใหม่ตั้งแต่ต้นนะ เป็น role ที่แบบ อยากเล่นยากที่สุดแล้ว โอเค Bird Watcher Bird Watcher สามารถมองทะลุกำแพงได้ แต่เป็นเส้นทางแบบไฟฉายนะ คือเป็นกล้องก่อน เป็นกล้องส่องทางไกล สามารถมองไกลขึ้นแล้วทะลุทุกอย่าง ในระยะที่กำหนด แต่มันมองไปทางทางเดียวไง มันต้องหมุนติ้ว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 เพื่อมองคนรอบ เผื่อมีการฆ่ากันในตอกหลืบหรือนอกกำแพงอะไรเงี้ย เรากดส่องอยู่บางทีก็เห็นอะไรเงี้ย เป็น role ที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ เวลาแอบมองคนทำ quest เป็ดแดง โอเคค่ะ มือสังหารเป็ด มือสังหารที่เป็น role ที่ต้องละเอียดอ่อนนิดนึงนะ มือสังหารสามารถฆ่าคนในระหว่างการประชุมหรือการโหวตนั่นเอง ก็คือสั่นกระดิ่งปุ๊บ สามารถฆ่าคนได้ แต่เงื่อนไขของการฆ่าคือ ต้อง รู้ role ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายที่จะฆ่า ถ้าเลือก role ฝ่ายตรงข้ามผิด หรือเราไม่รู้ role แล้วกดยิงมั่ว เลือก role มั่ว เราก็จะตายเองนะ สามารถยิง ได้2ครั้งต่อ1เกม ก็คือประชุมครั้งหนึ่งยิงปั้งคนหนึ่ง แล้วก็ประชุมอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยยิงอีกคนหนึ่งประมาณนี้นะคะ เหยี่ยว เหยี่ยวก็เหมือนคล้ายๆเป็ดค่ะแต่เป็นฝ่ายกลางที่ต้องเล่นคนเดียว และไม่มี skill มุดท่อหรือ sabotage ใดๆทั้งสิ้น เป็น role ที่เล่นยากนิดนึงแต่ถ้าห้องมันชุลมุนก็เล่นง่ายอ่ะ เพราะว่ามันฆ่าได้ทุกอย่างฆ่าได้ทุกคน ไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นฆ่าเอะอะก็ฆ่าแต่ข้อเสียคือจะโดนจับได้ง่ายเมื่อมีการ บอกให้โหวต ตัวเองทั้งหมด ประมาณนั้นแหละ นั่นแหละ เขาว่าเขาไม่สามารถโหวตคนอื่นหรือโหวตใครออกได้เขาต้อง skip อย่างเดียวแล้วก็ต้องฆ่าอย่างเดียว โอเคต่อไป มือปืนเป็ด มือปืนเป็ดนี่มันจะมีเมื่อเข้าไปจะมีเป้าหมายในการฆ่านะคะซึ่งมือปืนเป็ดเนี่ย มันก็ไม่มีความสามารถอะไรพิเศษเลยก็แค่ฆ่าเพื่อได้รับโบนัสมันจะมีลูกเป้าปืนอยู่ สามารถไปตามฆ่าคนคนนั้นได้แล้วเราจะได้รับโบนัสพิเศษ มือปืนเป็ดถ้ามีมือปืนอีกฝ่ายห่านก็จะมีบอดี้การ์ดค่ะ นี่บอดี้การ์ดห่าน บอดี้การ์ดห่านจะได้รับ ชื่อตอนเริ่มเกมว่าเราต้องปกป้องใคร เราก็จะไปอยู่ข้างๆคนนั้นเมื่อไปอยู่ข้างๆคนนั้นแล้วถ้าคนนั้นโดนฆ่าเราจะตายแทนค่ะ ถ้าเป้าหมายของเราอยู่จนจบเกมเราจะได้รับโบนัสเหรียญ นั่นแหละ ก็เหมือนกับฝั่งเป็ดก็ต้องฆ่าตำแหน่งนั้น ถ้าฆ่าปุ๊บแล้วบริการดรอด หรือ คนที่เราปกป้องรอด เขาก็จะสามารถโหวตเป็ดออกได้เหมือนกัน เป็ดขี้ฟ้อง เป็ดขี้ฟ้องความสามารถไม่มีอะไรมากก็มุดท่อแล้วฆ่าทั่วไปและ sabotage ได้ เป็ดขี้ฟ้องความสามารถคือตอนโหวตนะคะ สมมติไปโหวตใครคนใดคนหนึ่ง คนคนนั้นจะติดคุกทันทีอ่ะใช่จะโดนขังคุกทันที ต่อไป นักการเมืองห่าน นักการเมืองห่านจะไม่มีทางติดคุกเมื่อโดนโหวต โหวตเสมอกันหรือว่าโดนเป็ดขี้ฟ้องก็จะไม่ติดคุกค่ะ ช่างทำกุญแจสามารถไขกุญแจคุกได้ตลอดเวลา นักชันสูตรศพ ห่าน เมื่อเจอศพสามารถกด skill ชันสูตรแล้วจะสามารถรู้ว่า role คนที่ตายคือ role อะไรนะคะ มันเอาไว้จริงๆอ่ะมันเอาไว้อย่างนี้ค่ะ role เนี้ย คือกดชันสูตรไว้แต่เรายังไม่บอกว่า เราก็ต้องบอกคนอื่นว่ายังไม่ได้ชันสูตรค่ะแล้วเขากด report กันก่อนยังวิ่งไม่ถึงอะไรอย่างนี้ เราอย่าเพิ่งไปบอก role คนที่ตายอ่ะเพื่อมีคนแอบอ้างเป็น role ที่คนที่ตายเราจะได้ไอ้นี่ถูกจับตัวจับไตถูกนั่นแหละค่ะเขาอาจจะเป็นเป็ดนี้แอบอ้าง role ก็ได้ โอเคหมดแล้วเนาะเรื่องโลก็หมดแล้วประมาณนี้ เรามาดูกัน ด่านนี้นะคะ เราจะมาดูกันที่ด่านนี้ โอเค อันนี้คือด่านแรกที่เราเล่นกันส่วนใหญ่นะ ด่านนี้ quest จะมีประมาณนี้ ต้องเพิ่ม quest ไหมอะ ไม่ต้องมันจะมี quest ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ quest ห่านคือตรงนี้ค่ะเป็นจุดสีแดงนะถ้าเป็นเป็ดจะเห็นเดี๋ยวเราลองออกไปเมนูหลักก่อนแล้วกัน เราต้องเลือกเป็น ห่านแล้วก็สำรวจอย่างนี้นะ มันก็ไม่ขึ้นเนี่ยอ๋อมันเป็นห่านให้เป็นห่านอย่างเดียว โอเคค่ะคือ quest ทั่วไปก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ quest เป็ดก็คือตรงนี้ซึ่งเราต้องยืนชิดตรงนี้ วิธีการยืนเนียนๆก็จะยืนตรงประมาณตรงนี้ได้ หรืออะไรอย่างนี้นะอันเนี้ยเวลาเป็นเป็ดอ่ะอย่าให้เขาเห็นว่าเราทำ quest แถวๆนี้ ส่วน แล้วก็มี quest พวกพิมพ์ธนบัตรตรงนี้ หาประแจตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น quest ทำควันของเป็ดนะคะซึ่งมันอยู่กับ quest ธรรมดา quest คนธรรมดาอย่างเงี้ย เนี่ย quest นี้หลายคนอาจจะงง คือบิดลูกวาวคือถ้าเขายืนตรงเนี้ยเราก็อาจจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นเป็ดหรือห่าน แล้วก็ quest ทั่วไปก็ ประมาณนี้นะ ก็อยู่ประมาณอันนี้หาลายนิ้วมือตรงนี้ก็มีอันนี้รับอาหารก็มี ตรงนี้เติมกาแฟเติมน้ำก็มีอันนี้ตีมดให้ใช้ด้านบนตีนะคะ ใครเล่นบนคอมอ่ะ ใช้ด้านบนตีนะโอเค ไปต่อ แล้วก็ quest กวาดบันได คุยกับนายก อันนี้ quest หลายๆคนนี้อันนี้คนเล่นแรกๆอาจจะงงมันคือการกดตบหมอนค่ะก็คือตีไปเรื่อยๆจนกว่า quest จะเสร็จ ประมาณนี้เนาะ โอเคอันนี้ก็จัดเรียงหนังสือแล้วก็รูปต่อรูปภาพ ด่านนี้ก็จะไม่มีอะไรแปลกๆมากอันนี้กวาดขยะคุยกับตัวแล้วก็อันนี้คือท่ออย่างเงี้ยท่อเนี่ยท่อสามารถมุดแล้วก็วาร์ปได้ อันนี้คือคุกค่ะ ต้องเปลี่ยนสีให้ด้วย จัตุรัสกลางเมือง แบงก์ธนาคาร แล้วมี quest คุยแล้วตรงน้ำพุนะคะมันจะมี quest 2อย่างก็คือ quest เก็บขยะแบบนี้กับ quest ลากเส้นของเป็ดนะคะ แล้วก็ quest ของเป็ดจะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลากเส้นปิดฆาตกร นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบอก quest ไอ้พวกที่เกี่ยวกับการทำต่างๆอันนี้ quest ที่หนูถ้าในโทรศัพท์สามารถกดพร้อมกันหลายๆหลายๆจุดได้เลย ในคอมก็จะยากหน่อยนิดนึง ไปข้างบนก่อนละกันมันมี quest ที่คนไม่เข้าใจอยู่ด้วย เราก็อยากอธิบาย นิดหน่อยๆนะคะของด่านนี้นะ อย่างเนี่ยอันนี้คือการดูสีดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปั๊มถูกหรือผิดอันนี้คือน้อยกว่า190ไอ้109อย่างเงี้ยคืออันนี้น้อยกว่าน้ำหนักมากกว่า4อายุมากกว่าอย่างเงี้ยถูกแต่มันมีสีดูอย่าลืมดูสีนะเราก็ลืมดูสีตลอดเลย โอเคค่ะเราจะไปดู quest ตกปลาข้างล่างที่ทุกคน อาจจะติดติดขัดขัดสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ตกปลาระวัง ตอนตกปลานะให้ดูตรง เหยื่อแดงๆ พอมันจมลงไปเนี่ยอันนี้ยังไม่จมนะ โอ้อันนี้เงี้ยไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่ คือเราต้องรอให้ตรงทุ่นจมลงไป จมแบบจมลงไปเลยไม่ให้เห็นนะ เนี่ยค่ะจมปุ๊บกดดึงเลยเราจะตบความ quest ผ่านทันที แล้วก็ quest ขัดหัวเรือก็พวกถูถูถูแล้วในโทรศัพท์ก็จะง่ายหน่อย อันนี้ quest จับผิดภาพเนาะไม่มีอะไรมาก ก็เราจะไปดูอีกด่านหนึ่งกัน ที่เราเล่นกันบ่อยๆนะ ด่านนี้ค่ะ โอเคอันนี้คือกระดิ่ง อันนี้ห้องอาหาร ก็ เรามาคุยเรื่อง quest เป็ดก่อนละกันด่านนี้จะมี quest เป็ดก็คือเชือกตรงนี้สามารถทำให้โคมไฟหล่นลงมาทับตายได้แล้วก็ quest ไฟซึ่งห่านมันก็มี quest เนี้ย quest จุดไฟ ที่มันยืนที่เดียวกับเป็ด ซึ่งตรงนี้จับได้ยากเพราะว่าเป็ดอ่ะมันจะยืนทำตรงนี้ด้วย แต่ตรงเนี้ยถ้าใครเห็นใครมายืนตรงเนี้ย ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าคนนั้นเขาอาจจะเป็นเป็ด ประมาณนั้นแหละ แล้วอันนี้พวกตบหมอนปกติเราก็อธิบายแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินล่ออ้อมไปข้างบนเลยนะ อันนี้คือปั๊มน้ำ อันนี้นี่ ตรงนี้ก็เป็นหญ้า ตรงเนี้ยไอ้เครื่องไฟเนี่ยทำให้ไฟดับค่ะ ถ้าเป็ดมาทำยืนทำตรงเนี้ย ทำให้ไฟดับได้ จะมี sabotage ไฟดับขึ้นเงื่อนไข ก็คือต้องมาทำตรงนี้ ซึ่งเป็ดอะถ้าใครเห็นมาคนมาทำตรงเนี้ย ให้คิดไว้เลยว่าอาจจะเป็นเป็ดได้ หรือยืนตรงนี้เขาก็สามารถทำได้ ให้คิดไว้เลยว่าเขาอาจจะเป็นเป็ดได้ อันนี้ต้องมาแก้ไฟตรงนี้เมื่อไฟดับเนาะ เราจะไปต่อ อันนี้ห้องไฟไหม้ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งที่ที่คนจับกันยากค่ะ เพราะว่า อย่าง quest อันเนี้ยอันนี้มันยืนด้านนี้ใช่ไหม แล้ว อย่างเรียงมีดอย่างเงี้ยมันก็ยืนฝั่งนี้ แล้วมันจะมีอีก quest หนึ่งอันเนี้ย quest เนี้ยค่ะ ให้หยิบใส่ใช่ไหมหยิบใส่เสร็จ ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเป็ดมี quest เหมือนกันค่ะ เป็ดมี quest ตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเป็นของคนเนี่ยคือทำแค่นี้แล้วก็จุดไฟ อันเนี้ยคือดึงลากไปมา แล้วก็ไปวางไว้ เดี๋ยวมันก็จะติดไฟเอง มีคนถามมาเหมือนกันว่าทำยังไง ตรงนี้นะคะ มันมี quest เก็บขยะ แล้วก็ลากเส้นของเป็ดเหมือนกัน ตรงเนี้ยมีเป็ดของเป็ดเหมือนกัน ต่อไป ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมาก ก็มี quest อันนี้เสร็จต้องรอประมาณ มันจะมีเวลาบอกอยู่ว่าใช้เวลาประมาณไหน อันนี้ก็ quest เช็ดกระจก อันนี้ก็คือที่เอาส้วมมา ปุ๊บปุ๊บคือทำไปเรื่อยๆจนส้วมมันลง ก็คือเขย่าเขย่าเขย่าไม้ไปเรื่อยๆ ให้มันอยู่ตรงกลางพอดีแค่นั้นแหละ แล้วก็มี quest ตกปลาบ่อน้ำข้างๆเหมือนเดิม ก็ที่เหลือก็จะไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ quest นี้ที่ทุกคนหลายๆคนถามมา อันนี้นะคะ คือการปรับโน้ตขึ้นลง ปรับไปเรื่อยๆ ให้ดูตรงโน้ตว่าตรงขึ้นเห็นไหมมันเริ่มตรงขึ้น แล้วก็ปรับสูงขึ้นอีก แล้วก็ปรับอีก เนี่ย เห็นไหมมันจะตรงหมด ยังไม่ตรงหมด อันนี้ยังไม่ตรงหมดคือยังไม่เสร็จ เนี่ย ปรับขึ้นไปอีกปุ๊บตรงหมดปุ๊บมันก็จะเสร็จ นี่ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ quest ดึงสายปกติ อีกอันนึงก็ quest เล่นเปียโน quest เก็บอาหารอะไรอย่างนี้ ที่แอบก็จะมีตู้ ด่านนี้จะมีตู้ตรงนี้ แล้วก็ตู้ข้างบน ซึ่งตู้น้อยมากของแบบนี้นะ ก็เนี่ย quest ตกปลาเหมือนด่านที่แล้ว ตู้ก็จะมีตรงเมื่อกี้ที่เราบอก แล้วก็หน้าห้องน้ำด้านซ้ายตรงนี้ เปลี่ยนสีให้ด้วย สุดยอดไปเลย รู้สึกตู้จะมีแค่3ที่เองนะทุกคน ก็มีตรงนี้กันหนึ่ง เปลี่ยนสีด้วยสุดยอดจริงๆ อ้าว โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากจุดแอบก็มีตรงนี้นะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมข้างล่างอ่ะจะมองไม่เห็นข้างบนน่ะ สามารถใช้มองดูฆาตกรหรืออะไรอย่างนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็มี quest เรื่อยๆ quest ประกอบรูปภาพ quest หาหนังสือแล้วไปใส่ชั้น ประมาณนี้เนาะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากค่ะของด่านนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ด่านนี้ก็จะมีปิดประตู ปิดประตูนี้ทำตรงไหนวะ อันนี้ quest ตีหนู ข้างนอกตรงนี้ทำไฟ ตรงนี้ ทำ อันนี้ปิดประตูใช่อันนี้ตรงนี้ปิดประตู แล้วก็ตรงนี้ทำโคมไฟตกแล้วก็ไฟไหม้แล้วก็ตรงลานบ้านก็คือ ท่อน้ำเสีย ประมาณนี้แหละวันนี้ โอเคค่ะวันนี้ก็จบ จบโอเคปิด วันนี้ก็จบการอธิบายโลคร่าวๆแล้วก็ ความสามารถของโลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะถึงจะไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูก็เถอะ แล้วก็ด่านแล้วก็ quest เป็ดเนาะที่เราอธิบายไปถึงจะไม่เข้าใจเดี๋ยวลองเล่นเองก็จะรู้เองนะคะ โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่วันศุกร์นะคะวันศุกร์เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะวันนี้ก็เอาคลิปมาฝากแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ